Happy birthday
3 ขวบแล้ว
to you ให้พี่ก็ถือถ้วยหนึ่งระวังนะคะ
ค่อยๆลูกถือดีนะระวังนะลูก
อ้วนของขวัญถูกใจป่ะ
เฮ้ย
สนุกป่ะ
ขอเล่นไม่มี4 5 6อะไรอ่ะเย้4 5 6ชนะ
เฮ้ย แอบเข้ามาดูก่อนเนาะ
แกะแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาเล่นแบบนี้เดี๋ยว
อุ๊ย อะไร
คนละแบบนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะอะไรนะแปม นะแปมนะแปมส่งอะไรมาให้คะ
แบบนี้
กี่
1,000%
อ๋อ เอาเร็วแกะเร็ว
แกะนี้เหรอแกะเลยจ้า
อยากได้ตัวไหนอ่ะ
กระตุยอ่ะกระตุย
ได้กระตุย
มันก็ตาย
ไม่เอา secret หรอ เอา secret ไหม
มันไม่สวยไม่เลยอ่ะ
เอามีกี่ตัวเนี่ยมี 4 ตัว5ตัว
ดูแกะได้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย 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 ลุ้นเจ๊เจ๊ลุ้น เฮ้ย
ใหญ่มาก
โอ้โหโอ้โห
เย้โอ้ขาใหญ่มาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวใหญ่กว่านี้ลินอีกอะหนักไหม อุ้ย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  อันนี้การ์ดเหรอ อันนี้คือการ์ดบังนี้เลยเหรอ การ์ดบางๆจ่อคะหนูชอบไหมคะ
ไหว นี่ เดี๋ยวไปจับมา
อ๋อ อันนี้คือการ์ดมัน
ขอตัดได้ไหม
ไม่ตัดไม่ตัดสิ อือหือ
แดงมากเลยอ่ะตรงนี้ขาแดงมากเลยอ่ะ
อันไหนหอมพิษ
ทำไมอัน หอมพีชอ่ะ
โอ้ย
นั่น นะ
อันนี้ได้ตัวอะไรเนี่ย
ไม่เคยทำไมมันขยับได้อ่ะ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย <laughs> อันนี้ตัวอะไรเนี่ย นี่ลิงเหรอ ตัวลิงวะเนี่ย
ขอบคุณนะแปมที่ส่งตุ๊กตา เบบี้ทีมาให้นะเบบี้1,000 บัญชีมาให้นะคะ ปีหน้าหนูขอ 4,000%ด้วยเลย
เจ๊ทำเค้กอะไรมาให้เนี่ย เค้กคุโรมิเค้กเมลอน
เมลอน
นะคะ
เอาใหญ่ๆหน่อยได้ไหม
นี่แบบเจ๊ไปเรียนทำมาเลยนะ อันนี้หนูของหนู3ขวบไงเห็นยังเนี่ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you คะ
เอาเหรอ วิปครีมก่อนนะคะ กินวิปครีมก่อนนะคะ เอาเข้า
หนูบอกแล้วว่ามันคือ
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้ ทำมาให้อร่อยไหม
หนูอยากแกะอันนี้ก่อนอ่ะ
อร่อยเหรอไม่เอา no no
มาม่านี่คืออะไรอะแฟ้มเหรอเดียว
แฟ้มมาเอามาให้เข้าเซ็ตเครื่องคิดเลขเล็กๆป่ะสีม่วงเหมือนกัน
ไม่อ๋ออยู่นี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไปแหวกก่อน
โอ้ย
อร่อยไหม
เจ๊ทำอร่อยไหม
ปี
โอ้ย โอ้ โอ้ my สวัสดีแล้วตัวเท่าเธอนะ แกะไม่ออก ดูนี่นะคะ ดูนี่นะคะ
เจ๊ดีใจตายเลยเนี่ย
ฟ้าเอาขึ้นให้ก็ได้นะ
เอาใหม่ดิ เจ๊ให้น้องกินไปน้องกินไปให้เจ๊เขาแกะของขวัญบ้างเราแกะไปแล้วรอบหนึ่ง
อันนี้คือแบ็คเหรอ
เราตื่น
Happy birthday Happy birthday อ้าวจำนะ